รัฐบาลแจ้งเตือนเกษตรกรนะคะ ป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตจากผลกระทบพายุคัลแมกี ระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนี้ ขอให้ประชาชนระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ติดตามการประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการอย่างต่อเนื่องค่ะ นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะคะ ว่าพายุคัลแมกีจะเคลื่อนจากทะเลจีนใต้ เข้าสู่ตอนกลางของประเทศเวียดนาม แล้วก็จะอ่อนกำลังลงค่ะ เป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ส่งผลให้ในหลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ รัฐบาลก็ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตจากฝนและก็ลมแรงค่ะ พร้อมกับแนะประชาชนติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็หน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก สำหรับชาวเรือในอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันก็ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรทางน้ำในช่วงนี้ไว้ด้วยค่ะ